ทำไมเขาพูดอย่างนั้นอ่ะ Why do they say Hey, you know what? I saw พี่คะน้า yesterday and she was having dinner with Oh, there she is. Hey, speak of the devil, how are you? เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน สำนวนนี้ไม่ได้พูดถึงปีศาจเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มีความหมายว่า something you say when the person you were talking about appears unexpectedly เอาไว้ใช้เวลาที่เรากำลังพูดถึงใครบางคน แล้วคนคนนั้นก็โผล่มาให้เราเห็นทันที หรือแปลง่ายๆก็คือตายยากจริงๆเลย พูดปุ๊บก็มาปั๊บค่ะ แต่กิฟก็สงสัยอยู่ดีค่ะว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่า devil ที่แปลว่าปีศาจ Here is the story behind this idiom. จากหลายๆ แหล่งข้อมูลเขาบอกว่าสำนวนนี้เนี่ยมาจากหนังสือของนักเขียนชาวอิตาลีท่านหนึ่งค่ะ ที่ใช้สำนวนว่า speak of the devil and he shall appear เพื่อเตือนให้ชาวบ้านสมัยนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงในการพูดชื่อของปีศาจเพราะว่าเขาเชื่อว่าอาจจะทำให้เกิดโชคร้ายขึ้น ในปัจจุบันนี้ก็มีการปรับคำให้ใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์ และบางทีก็เอาไปใช้พูดในเชิงหยอกล้อนั่นเองค่ะ For example, did you hear what happened with P. Shirley yesterday? Oh, speak of the devil, here she is. เฮ้ยเธอได้ยินไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่เชอร์เมื่อวานนี้ โอ้ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย I hope our teacher doesn't come today. Oh, speak of the devil, here he comes. หวังว่าครูของเราจะไม่มาวันนี้นะ โอ้ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยอะตายยากจริงๆเลยอะใครมีidiom ไหนที่น่าสนใจที่อยากให้เราเอามาพูดคุยกันอีก สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ And that's it for today. Bye.
ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!